โอ้ย หมวย หมวย มันหลับสนิทเหรอลูกโอ้โห ท่าเธอ หมวยหมวย หลับสนิท ดูดะ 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 นอนสบายจุงเบย หืม นอนสบายจุงเบย หืม ไปเพลียอะไรมานักหนาเนี่ย ไปเพลียอะไรมาหมวยหมวยเว้ยมาหมวย ถือ